สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับมีของดีมาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ sound นั่นก็คือหูฟังนั่นเองจากค่าย Signo Esport HP แปดหนึ่งห้า ดับเบิลยู นะครับ วันนี้นำมาให้ดูถึง สอง สีเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นหูฟังที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ เรามาดูตัวกล่องกันก่อนเพียงแค่เห็นตัวกล่องผมก็รู้สึกว่ามันแตกต่าง มันดูสวยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะ จะให้เห็นชัดๆนะครับ ดูว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างอย่างแรกเลย เจ็ดจุดหนึ่ง Surround Sound ว้าว ครบทุกทิศทางอย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้มี Vibration Technology นะครับ และมีไฟ แอล อี ดี ให้อีกต่างหาก โอ้โห อะไรจะคุ้มค่าขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห เขาบอกว่าตัวนี้สามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้นะครับ ไปดาวน์โหลดแล้วก็เซฟไว้ในเครื่อง ลงในเครื่องแล้วก็สามารถปรับ อี คิว ได้เลยอยากได้เสียงย่านไหนอะไรยังไง สุดยอดไหมฮะสำหรับตัวนี้ถือว่า work เลยนะครับ และส่วนตรงนี้นะครับ หลังกล่องเขาบอกในส่วนของสัดส่วนข้อมูลเกี่ยวกับเสียงนะครับ สายอะไรอย่างนี้ความกว้าง อะไรอย่างนี้บอกหมดเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้มาอ่านด้านหลังนี้จะเข้าใจทุกอย่างเองนะครับ เวลาไปเลือกซื้อก็อย่าลืมอ่านข้อมูลให้ครบถ้วนด้วยนะครับสำหรับข้อมูลของหูฟังตัวนี้เราไปดูด้านในกันดีกว่าสองสีวันนี้เตรียมมาไปชมกันเลยฮะโอ้โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับ สวยสุดๆไปเลยสำหรับตัวนี้นะฮะ ผมมองแล้วแบบโอ้โห มันจะดูแบบกันดั้มวิงมากเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันก่อนนะครับ ว่าลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะฮะคือลักษณะของเขานะครับ มีความแบบมัน modern มันสวยนะครับ เทคโนโลยีนะฮะ ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยผมชอบนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะฮะ หมุนไปหมุนไปนะครับ แต่ละส่วนนะครับ สัดส่วนสวยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูมุมด้านบนดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับ ในส่วนของด้านบนตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปหูฟังในระดับนี้มันก็ต้องมีแบบนี้ให้เห็นนะครับ นี่ Signo เห็นไหมครับ ยี่ห้อเขาติดมาตรงนี้นะครับ ผมเขาสแกนลงไปเลยนะครับ ผมปั๊มเป็นตาลงไปเลย และในส่วนของด้านบนตัวนี้ก็ถือว่าเบานะครับ เบาใช้ได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นเหมือนจะเป็นหนังเทียมนะครับ ผมตัวนี้เป็นหนังเทียมนะครับผม และในส่วนของด้านบนตัวนี้นะครับ เป็นไฟเบอร์ครอบโลหะเอาไว้นะครับ นี่นะฮะ ผมบิดให้ดูรู้สึกว่าตัวนี้มันบอกว่าบิดได้ เห็นไหมครับ เนี่ยบิดได้งอสุดแบบสุดๆเลยนะครับ เต็มที่เลยอยากจะงอแบบไหนงอได้เลยนะครับ วัสดุใช้ work พอสมควรสำหรับตัวนี้นะฮะ ในส่วนด้านในตัวนี้ก็จะมีพลาสติกนะครับเพื่อยืดหยุ่นตัวนี้สามารถยืดได้นะครับในส่วนของข้างๆตัวนี้บ้างนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะครับโชว์โลโก้ Signo Esport นั่นเองซึ่งการออกแบบผมว่ามันมันดูเรียบๆแต่ว่ามันแฝงไปด้วยเทคโนโลยีนะครับมองมาตรงนี้มันก็จะรู้สึกแบบมันมันสวยนะครับมองดูก็สวยนะครับมองด้วยตาเปล่ามองผ่านกล้องตัวนี้ก็สวยเห็นไหมฮะเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับการออกแบบเขาออกแบบมาดีมากแล้วตัวนี้ก็จะมีไมค์ให้นะครับ ชี้ออกมาในส่วนของข้างนี้ก็จะมีนะครับเหมือนกันนะครับผมเหมือนกันเพียงแค่ไม่มีไมค์แค่นั้นเองแล้วตัวนี้ก็จะมีโลโก้บอกนะครับ ยู เอส บี เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของตรงนี้กันบ้างหูฟังตัวนี้ความกว้างให้เดาว่าอยู่ที่เท่าไหร่ฮะค่ามาตรฐานเลยสำหรับหูฟังดีๆนั่นเองก็คือห้าสิบมิลลิเมตรนะครับสำหรับความกว้างตรงนี้ดูความนุ่มครับผมสัมผัสได้ว่ามันนุ่มในระดับหนึ่งเลยตรงนี้นะครับเป็นหนังเทียมนะครับหุ้มไว้และด้านในตัวนี้เป็นผ้านะครับซึ่งจะมีนูนๆขึ้นมารู้สึกว่าจะเป็นนูนๆเฉียงเลยนะครับไม่ใช่นูนด้านในตรงกลางเลยเป็นนูนๆเฉียงแบบเขาจะปรับมาให้มันพอดีกับรูหูของเรานั่นเองนะครับก็ เยี่ยมมากๆนะครับสำหรับตัวนี้มาดูในส่วนของตัวนี้กันบ้างนะครับ Vibration สามารถลดและเพิ่มได้ด้วย เป็นยังไงนะฮะจุดเด่นไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับตัวนี้ลดและเพิ่มได้นะครับสำหรับ Vibration และมี Volume ซึ่งสามารถเพิ่มลดได้ตัวนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ Vibration เนี่ยผมชอบมากๆเลยมันเพิ่มลดได้เราต้องการสั่นมากสั่นน้อยอย่างนี้นะครับมาดูในส่วนของสายกันบ้างตัวนี้เป็นสายไฟเบอร์นะครับผลยาวที่ สองจุดห้า เมตร ย้ำอีกครั้งว่า สองจุดห้า เมตรนะครับยาวกว่าตัวคนบางคนอีกนะครับผมจะบอกให้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับตัวนี้ ยู เอส บี ใช้เป็น สองจุดศูนย์ นะครับเพราะเป็นระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นะครับเสียบเข้าไปไม่ต้องใช้แจ็คนะครับแค่พอร์ตพอร์ตเดียวใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้โอ้โหเสียงไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ Yeah yo มาฟังเสียงกันฮะ เย่เสียงดีใช่ไหมฮะ ไปฟังเสียงไมค์กันต่อเลยฮะ เย่ได้ยินไหมฮะนี่คือเสียงแท้ๆจากหูฟังตัวนี้ไมค์ตัวนี้นะครับผมปิดตัวนี้ไปแล้วนะครับผมพิสูจน์ให้ดูชัดๆนี่ขอให้ดูด้วยนี่คือเสียงที่ทุกคนได้ยินชัดเจนไหมฮะอยากได้ใช่ไหมฮะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้กำลังขับของเจ้าตัวนี้นะครับกำลังมันอยู่ที่ยี่สิบมิลลิวัตต์นะครับผมรับเสียงได้ตั้งแต่ยี่สิบเฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์เลยโอ้โห นี่มันค่า ที่มัน work มากๆเลยสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ และตัวนี้อย่างที่บอกไปว่ามีซอฟต์แวร์สามารถไปปรับ frequency ได้เต็มที่เลยอยากจะได้หนักเบสหนักกลางหนักแหลมหนักอะไร เต็มที่เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับในเว็บ ok to home dot com ผมย่อมาให้แล้วเห็นไหมข้อมูลทั้งหมดเลือกซะนะครับฟังข้อมูลดีๆ แล้วก็เลือกเจ้าหูฟังตัวนี้ไปใช้กันซะนะครับสำหรับเว็บ ok to home แปะลิงก์ไว้แล้วด้านล่าง Facebook Line Instagram ทุกอย่างเกี่ยวกับ ok to home แปะไว้ด้านล่างเช่นเดียวกันเข้าไปเลือกซื้อกันนะครับติดต่อกันได้คุยกันได้ตลอดสำหรับเรานะฮะคิดถึงไงก็อยากคุยด้วยนะฮะ <laughs> สำหรับลูกค้าทุกคนนะครับเหมือนเดิมนะครับช่องทางการชำระเงินไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับชำระเงินปลายทางหรือจะเป็น wallet เลือกได้ตามใจฉันเลยนะครับสะดวกอันไหนเหมือนเดิมสุดท้ายอย่าลืมกด subscribe นะครับขอบคุณมากฮะ